พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อืม เหลืองเหลือง เอ้ย มาแล้วคน อุ้ยงามงามงาม หมานหมานครับผม อุ้ย ลูกไม้เหลือง
เฮ็ด ที่เป็นของเกิดป่าเยอะเนาะ ที่เราเกิดป่า
อุ้ยหมานหมานหมาน
เกิดทำไม อ้าวเกิดกระโดดเกิด นี่เกิดเกิดเกิดนั่น อ๋อบอก โอ้ยมาไปแล้วนะโอ้ยเกิดล่ามาติดไฟ
สวัสดีพี่น้องครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมบอจากเกษตรครัวอีสานเนาะครับ มีพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดอีกครับผม ตอนนี้ก็มาหอดป่าแล้วครับผม นี่เป็นวันอังคารเนาะครับที่ห้าสิงหาเนาะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นไปเชียร์นำกันว่าจะหมานบ่ครับผม พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อืม เหลืองเหลือง เอ้ย มาแล้วคนเอ้ย อุ้ยงามงามงาม
อืม อืม ฉันเอา
อืม เห็ดหนังหน้าเล็ก อุ้ยเห็ดผึ้งนกยูง เออ ยัง เห็ดอะไรเนี่ย อุ้ย
พอ
เห็ดยังไง
เฮ็ดกอ ตัวแบบมันที่เฮ็ดเฮ็ดกอแบบอืม
อืม
เอาไป กิน มีร้องนั่น
เออ
อืม มัน
อืมพี่น้อง
งามที่มันออกงาม
ใส่
ร้องเดียว
โอ้ ยดอกสบายจัง
มันออกเพิ่มก็ให้กอ
ดอกงามดอกงาม
นี่ดอกตัวนี้
อุ้ยพี่น้อง ดอกผึ้งนกยูง อืมสวย
โอ้ยดอกที่ได้นี่ หัวขาดไปเลย ถือไม่มานะคะ
อืม
ไม่มานะคะ
ใส่ งาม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 
อ่ะ ทิ้งเอาถึงละ
อืม อุ้ยดอกเดือ ตาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกกัน
อ่านี่ค่ะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
แบบนี้
เห็ดปลูกไฟหมาหมาหมา ใช่ป่ะ
นี่ยังอยู่
อุ้ย
เอาลองคือเอาลองลองหน่อยเอาอยู่เอาอยู่
งามอยู่ ปาดเอามา
อ่ะ
อู้คืองามแท้บ่ได้สีขา
ไม่ได้ถือของตัวละเล็ก
โอ้
อีก
คือหมานจ้ะพี่น้อง
ไปเข้าในงานมัน
โอ้ย
อืม
หมานจังเลย
เข้าในงานบ่โอ้ยฟัง
ใส่เบิ่งแหน่
นี่แต่ละมือก็มาแต่ส่วนถึงเหรอส่วนอืมส่วนที่มือคือกันต้องโห่ทางนี้
อืม อืม
อ๋อที่ตัวเครื่องกับตาละข้อยที่บ่ได้
เอามาที่ รถได้ตัวที่เสียงล้างนี่เจ้า
ใส่
นี่วะล้างนี่วะ
บ่แล้วข่อยอยู่กับบ้าน
อือมีแต่ผู้ใดได้หลาย
วะ
ใส่เฮ็ดจ้ะโอ้
เนี่ย
แล้วมาแต่เอ้ยแล้วก็ถือโทรศัพท์นั่นนี่
เออ ส่วนมากใช่
ใส่เบิ่ง โอ้
โอ้
ปากลายเรา
เอาตีนนั่นนี่ ไปเกิดปีหน้าให้เสือมัน
อืม อืม
งามงาม
อืม
หมาอีกแล้ว เห็ดผึ้งนกยูง โอ้ยเขาเจ้าเหยียบ เออเหยียบ เหยียบเห็ดพี่น้องนะ เราบ่เห็นอุ้ย ย่างเหยียบมัน ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเมื่อพี่น้องบ่ายค่อยแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานของเราเนาะครับมื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะครับหมานบ่เนาะครับ ก็ได้แหน่ครับพอได้แกงครับผม สองกะตาได้สองกะตาอีหลีตัวนี้ อ้าว ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วล่ะ โอ้ดอกน้อยพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่เลย ดอกนี้บ่เอา ผมบ่ มันใหญ่อีกแล้วหมานอีกแล้วครับดอกผึ้งนกยูง โอ้ยแล้วพี่น้อง อืม นี่ครับผม เห็ดผึ้งนกยูง มีสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อืม ผึ้งนกยูงครับผม เจออีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เห็ดผึ้งนกยูง ดอกงามงาม เออ โอ้ เอาเอาดีๆสักก่อน เอาดีๆสักก่อน อืม เที่ยวสองเห็น พี่น้อง โอ้โหถ่ายรูปกันครับผมหมานหมานครับผม อืม เห็ดเหลือง
เฮ็ด ที่เป็นของเกิดป่าเที่ยงเนาะ ที่เป็นเกิดป่า
อืมหมานหมานหมาน
อืม อืมเกิดกระโดดเกิด อืมเกิดเกิดเกิด อืม บอก นี่จะมาไปแล้วโอ้ยสุดหัวว่ามาสุดใจ อยู่ถึงว่าอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้ เป็นเรื่อง ที่ฉันจะว่าเลย เดี๋ยวนี้ หวานหมด ปวดเขาเลยเดี๋ยวจังหวะ
อืมกำลังไหลแน่พี่น้อง
ฮะ
เห็ดไข่พี่น้อง อืม เห็ดไข่ครับ โอ้ยอยากออกเถานิดหน่อย อ๋อดอกเล็กๆ ก็มาแต่หาเห็ดอะครับ ก็มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ผม ครับผลงานหามามื้อนี้ครับ ที่ดอกสดๆสวยๆ ครับพอได้แกงครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเกษตรครัวอีสานนะครับผมคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สิแกงเห็ดนำกันครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม มีเห็ดอะไรมั่ง เห็ดดอกโงกเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูงเห็ดปวก ปวกตาบปวกฟาน ผึ้งแดง นะครับ ประมาณนี้นะครับผม